โอ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาโอกาสสวัสดีเออใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษกันโทษนะครับขอโทษไม่ชมกันด้วยขอโทษจริงๆนะครับ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นี่ เมื่อกี้ทำไมถึงขอโทษนะครับ มีน้องๆบอกว่า ว่ามันพูดผิดพลาดไง โอเคนะครับ ไปดูกันแต่ว่ามีอย่างนึงครับพี่พี่ Easter egg มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอเอออันนี้มาครับขอโทษด้วยนะ อันนี้มาครับขออภัยด้วย ตีสามเหรออันนี้มันเจอผีไม่ใช่เหรอโอเคโอเค พี่พี่มันมี Easter egg หมดแล้วใช่ไหมแต่ว่าทำไมพี่มา cast map นี้ครับ ผมจะบอกให้ว่ามันยังเหลืออีกอันเดียวครับ มันยังเหลืออันสุดท้ายนะเว้ย แบบหนึ่งอะเนี่ย เดินมาตัวให้คุณเตอเดินมาปั๊มน้ำมันนะตรงเนี้ย ตรงนี้เลยปั๊มน้ำมัน แต่ไม่ใช่ป้ายนี้นะครับ ให้คุณเดินไปตรงนั้น นี่พอถึงมาตรงนี้แล้วก็เดินไปเกินนะครับ มาจนมาถึงตรงนี้แล้วให้เรานั้นน่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะ ถ้าเดินมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ เห็นไหมนี่ นี่มันก็จะมีทางลับนะครับ ให้คุณนั้นน่ะ ให้กดตรงนี้นะครับ ให้กดเลย กดตรงไหนก็ได้ ถ้าคุณกดมั่วๆ คุณก็จะเปิดได้นะครับ ถ้ากดมั่วๆ นี่ มันจะเปิดได้ให้ให้คุณกดมั่วๆนะครับ นี่แล้วก็สามารถมันก็เป็นที่ลับนะ เป็นที่ลับอย่างหนึ่งนี่ มันสามารถเขียนบทได้ นะ ขอลองเขียนว่า no kid ดี ลองเขียนคำนี้ดูนะ นี่มันจะค่อยไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็สามารถเปิดสวิตช์ลงได้ เปิดไม่ได้นะ โอเค นี่เราก็สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ ทำได้ เลยเอาเป็นฐานลับเราก็ได้ครับ ฐานทัพเราก็ได้เหมือนกัน สำหรับ Easter egg กันนี้เนี่ย ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ เพราะว่ามันมีแค่อันเดียวไงผมบอกละ ว่าผมเจอ Easter egg อันเนี้ยวิธีออกก็คือกดไปมั่วๆเหมือนเดิมนะครับ หรือว่ากดไปที่เรากดไปแล้วอะนะ โอเคนะ โอเคนะผู้ชม ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าใครที่ลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยผมก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าใครที่ลืมกดไลค์กดแชร์คนนั้นต้องตายคุณต้องตายเลย นะโอเคไหม โอเคนะโอสำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับโอเคบ๊ายบาย